รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการเยือนทั่วถิ่นกินทั่วไทยวันนี้เรายังเที่ยวกันอยู่ในกรุงเทพมหานครครับ แล้ววันนี้นะครับผมตื่นแต่เช้าเพื่อพาคุณผู้ชมมาเยือนย่านสามเสนครับ
ถนนสามเสนบริเวณสะพานกรุงธนฝั่งพระนคร เป็นแหล่งที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และยังมีบันทึกว่าบริเวณแห่งนี้นะครับมีหลากหลายชนชาติเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบบนผืนแผ่นดินไทย หนึ่งในนั้นก็คือชนชาติยวน โดยได้เข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่สามและทรงเห็นว่ายวนสวามิภักดิ์เหล่านี้นับถือศาสนาคริสต์จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินติดกับชาวโปรตุเกสให้แก่ชาวยวนอพยพ จึงเกิดเป็นชุมชนบ้านยวนขึ้นครับ และสาเหตุที่เราต้องมากันแต่เช้านะครับ ก็เพื่อมาเดินตลาดในชุมชน เพราะเรายังสามารถหาอาหารที่เป็นอาหารยวนแท้ๆได้หลายเจ้า โดยเฉพาะร้านนี้ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารเวียดนามแท้ๆนะครับของชุมชนแห่งนี้ครับเดี๋ยวเรามาให้เจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ร้านหนูเล็กเวียดนามซอยสามเสนสิบสามนะคะ ร้านเราก็ขายพวกหมูยอกุนเชียงแหนมบันจึงข้าวต้มมัดยวนนะคะ แล้วก็พวกของจากสินค้าจากเวียดนามค่ะ
ของเราเป็นเวียดนามแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอาหารอะไรบ้างครับ
ถ้าพูดถึงเมนูอาหารเวียดนามอะค่ะ ที่คนมาแล้วต้องซื้อเลยนะคะ ก็เป็นบันจึงค่ะ บันจึงหรือคนไทยเขาจะเรียกว่าข้าวต้มมัดยวนนะคะ
แบบไหนครับ
เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเปรียบเทียบง่ายคนจีนก็เป็นบะจ่างของคนยวนเขาจะเป็นบันจึงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีตัวผักดองเดือหมอน
ครับ
ผักดองเนี่ยมันจะมีประกอบไปด้วยหัวไชเท้า แครอทหอมแดงกระเทียมพริกนะคะ
มาจากเวียดนามแท้ๆเลย
ค่ะใช่ค่ะ
และอยากรู้ว่าทำไมร้านของเราเนี่ยถึงขายสินค้าเวียดนามได้เรื่อยๆครับ
ของเราเนี่ยตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านยวนชุมชนยวนสามเสนนะคะ
ครับ
เวลาคนที่เขาอยากทานอาหารยวนนะคะก็จะแวะมาที่นี่อยู่แล้วเพราะนี่เหมือนเป็นแหล่งนะคะอยู่ใจกลางเมืองมาก็มาง่าย
ครับ อืม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณแม่ค่ะเป็นคนเวียดนามแม่เขาก็จะรู้ว่าต้องเอาอะไรมาขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
รู้สึกภูมิใจไหมครับที่เราได้มีการสืบทอดขายอาหารเวียดนามจากบรรพบุรุษของเราต่อมาจนถึงรุ่นใหม่นะครับ
แน่นอนว่าต้องภูมิใจนะคะ มันเป็นความท้าทายที่เราจะต้องทำสืบต่อไปนะคะ ในการที่จะต้องสืบทอดนะคะ ไม่ว่าจะทำรสชาติยังไงให้มันคงเดิมเหมือนเดิมทำไงหรือหาสินค้าใหม่ๆยังไงจากเวียดนามให้ลูกค้าชื่นชอบ
ครับ
เป็นเมนูใหม่ๆ เพราะว่าอาหารมันดิ้นได้ มันมีการเปลี่ยนรสชาติมีมีหลายอย่างมีเมนูใหม่ๆเพิ่มเข้ามาทำไงเอามาให้คนไทยได้สืบทอดสืบต่อได้รู้จักกันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็มีความแตกต่างกันเยอะเหมือนกันจากรุ่นเก่ามาถึงรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
ผ่านมาสามเสนเมื่อไหร่ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านนี้นะครับและนอกจากอาหารยวนแท้ๆแล้วร้านหนูเล็กยังมีอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกุนเชียงครับของเขาใช้ไส้แท้ๆไม่ใส่สารกันบูดส่วนเรื่องรสชาติผมการันตีความนุ่มอร่อยให้เลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโบสถ์นักบุญฟรังซิสเซเวียครับโบสถ์แห่งนี้นะครับมีความสำคัญทั้งในแง่ของศาสนาและประวัติศาสตร์ครับ
ที่โบสถ์แห่งนี้นะครับมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่งเพราะรัชกาลที่สามได้พระราชทานพระราชทรัพย์ให้สร้างศาสนสถานเพื่อให้ชาวยวนได้ประกอบศาสนกิจปัจจุบันโบสถ์แห่งนี้นะครับถือเป็นโบสถ์ที่มีความงามด้วยสถาปัตยกรรมนีโอโกธิกภายในเป็นโถงขนาดใหญ่จุคนได้ถึงหกร้อยคนหน้าต่างตกแต่งด้วยกระจกสีต่างๆวาดเป็นภาพของนักบุญซึ่งเมื่อแสงตกกระทบทำให้สวยงามเป็นอย่างยิ่งมีทั้งความสวยงามสงบเย็นสมกับเป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครับ
จากโบสถ์ศาสนาคริสต์ที่มีความสวยงามเราจะไปกันต่อที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไปสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิมกันครับ
เจ้าแม่ทับทิมซึ่งนับถือเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเลที่จะช่วยให้ชาวจีนที่เดินทางโดยเรือปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงในท้องทะเลศาลเจ้าแม่ทับทิมจึงมักมีอยู่ทุกหนแห่งที่มีคนจีนอพยพมาอาศัยครับแต่ศาลเจ้าจุยบ่อเนี้ยที่บริเวณสะพานกรุงธนนับว่าเป็นศาลที่เก่าแก่และงดงามมากเพราะสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบห้าจึงมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วครับ และเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในผมรู้สึกว่าเราสามารถตัดขาดจากความสับสนวุ่นวายภายนอกได้โดยสิ้นเชิงในศาลมีแต่ความเรืองรองของเปลวเทียนโคมจีนช่วยทำให้จิตใจเราสงบและมีสมาธิต่อการภาวนาจริงๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนครับ
เออครับผมจิรวัฒน์ เออหรือก็อังก็ได้ครับอืม
ครับ พี่จิรวัตรครับพี่จิรวัตรเข้ามาดูแลที่นี่ได้ยังไงครับ
เออที่จริงที่นี่เป็นของสมาคมไหหลำ
ครับ
ที่แห่งประเทศไทย เออผมก็เป็นกรรมการ กรรมการศาลเจ้าด้วยเออ
ครับ
ก็สมาคมก็ให้ผมมาดูแล
คนมาขอพรที่นี่เยอะไหมครับพี่
ก็เยอะ
ครับ
เยอะอืมคนมาขอพรที่เจ้าแม่นี่นะ ที่ ขอผลทุกอย่างได้
ส่วนมากเขามาขอกันเรื่องอะไรบ้างครับพี่
เออมีเรื่องข้อค่าหาย มีบางคนว่าขอลูก
ครับ
ขอตำแหน่งก็สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ ก็ขอได้หลายอย่าง
และอย่างวันนี้ผมตั้งใจจะมาขอพรเหมือนกันต้องให้พี่จิรวัตรเนี่ยครับพาผมไหว้ในแต่ละจุดหน่อยเราจะเริ่มตั้งแต่จุดไหนก่อนดีครับพี่
ไหว้ธูปเทียนก่อน
ครับ
เมื่อจุดธูปเทียน
ครับ
ทีนี้เมื่อก่อนก็ธูปเทียนก็จุดอยู่ข้างใน
อ๋อธูปเทียนอันนี้ใช่ไหมครับ
เอออย่างนี้อย่างนี้เออแต่ว่าตอนนี้เราก็จุดอยู่ข้างนอก
ครับ
เออจุดไหว้ธูปเทียนก่อน ไหว้เสร็จแล้วก็ไปขอพรข้างในเราในใจมีอะไรคิดอะไรอยากได้อะไร
ครับ
ให้เจ้าแม่ช่วยอะไร
ครับ
เราคุยเอง
ครับอ๋อทั้งขอพรทั้งบนได้หมดเลย
ใช่ใช่เออนะครับ
ครับและอันนี้คืออะไรอะครับพี่
อันนี้เราก็เป็นตะเกียงที่อายุวัฒนะ
ครับ
ก็เป็นว่าจดละสว่างเฮงสว่างจะไม่ก้นโหมเรา
ครับ
สุขภาพเฮงเลง
อ๋อ
อายุยืนยาว
ครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มไหว้กันเลยดีกว่าครับพี่
ได้ได้
ในการมาไหว้ที่ศาลแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะนำผลไม้มาด้วยตัวเองแต่เครื่องไหว้ก็อย่างเช่นพวกธูปเทียนตะเกียงก้อนทองทางศาลได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วครับและลำดับในการไหว้นะครับเขาก็มีการจัดระเบียบไว้เป็นอย่างดีผมจึงค่อยๆเดินตามไปจุดต่างๆพร้อมฟังคำแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดการไหว้ไปด้วยวันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมรู้สึกว่าอิ่มบุญจริงๆครับ
โอ้ยหลังจากที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกสบายใจมากเลยครับพี่จิรวัตรครับนอกจากจะมีการเปิดให้ประชาชนเข้ามาไหว้ปกติแล้วครับที่นี่เขามีการจัดงานสำคัญประจำปีอะไรบ้างครับ
ดีใจ ครับ อืม โอ้มีงานใหญ่สุดตัวเป็นวันเกิดเจ้าแม่
ครับ
วันเกิดเจ้าแม่ปกติก็ตรงกับลอยกระทง
ครับสุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้พี่จิรวัตรครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวเวลาที่มาเที่ยวที่สามเสนแห่งนี้นะครับก็ให้มาสักการะเจ้าแม่ทับทิมที่ศาลนี้นะครับ
ให้พวก เราคงเที่ยวเออจะมาเที่ยวด้วย ก็มีบริเวณนี้แล้วก็เจ้าแม่ก็สวยอยู่แล้ว เออก็มาเที่ยวด้วยไปขอพรเจ้าแม่ด้วยได้ขอพรได้สำเร็จทุกอย่าง
ครับ
อืมนะครับ
สมปรารถนาทุกเรื่องปีใหม่นี้
ใช่ใช่ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่จิรวัตรมากๆเลยครับ
ครับ โอเคครับคุณครับ
คุณผู้ชมครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปชมวัดไทยที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไปไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเทวราชกุญชร และเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะมีธรรมวิทยากรกรุณาพาเราเดินชมภายในวัดด้วยครับ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ และต้องขอกราบขอบพระคุณครับที่ท่านกรุณาให้เกียรติทางรายการของเรามาถ่ายรายการและร่วมพูดคุยกับท่านครับ พระประธานมีชื่อว่าอะไรครับพระอาจารย์
พระประธานของวัดเนี่ย ก็เป็นจุดสนใจ แห่งหนึ่ง เพราะว่าพระประธานของวัดเนี่ย เมื่อเราเข้ามาตรงพระอุโบสถแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งในสมัยก่อนก็ยังไม่มีชื่อ ก็ส่วนใหญ่ก็เข้ามาก็กราบ ขอพรท่านก็เรียกว่า หลวงพ่อใหญ่บ้างหลวงพ่อโตบ้างจบจนในสมัยรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะ
ครับ
ท่านก็ พระราชทานชื่อให้ก็เป็นพระพุทธเทวราชปฏิมากรส่วนพระจิตรกรรมฝาผนังของวัดเทวราชกุญชรเนี่ย ก็เป็น พระสงฆ์เรียกว่าปรงอสุภะ ก็หมายถึงว่าพิจารณาซากศพแล้วก็ย้อนกลับเข้ามาหาตัวเอง
ครับ
ว่าชีวิตของเราก็มักจะเป็นเช่นนี้
ส่วนที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับก็คือพระวิหาร โดยภายในพระวิหารแห่งนี้นะครับมีรอยพระพุทธบาทจำลองที่ทำด้วยไม้ นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นที่รวบรวมพระพุทธรูปปางต่างๆที่มีอายุเก่าแก่ลดหลั่นกันไป ซึ่งแต่ละองค์จะมีคำอธิบายพุทธลักษณะและความเป็นมาบอกไว้ด้วยครับ นอกจากทั้งสองส่วนที่เราได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะครับก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ไม้สักทองที่เปิดให้เข้าชมได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการทำบุญและเดินชมวัดสวยๆวัดเทวราชกุญชรวรวิหารถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ไม่ควรพลาดครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนสายไม้ ถนนสายนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างนั้น ตามผมไปดูเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าตั้งแต่ผมเข้ามาต้นซอยเลยครับพี่ ผมเห็นว่าแถวนี้ขายของเกี่ยวกับไม้ทั้งนั้นเลยครับทำไมแถวนี้ถึงเป็นย่านเกี่ยวกับธุรกิจการค้าไม้ครับ
เนื่องจากว่าตั้งแต่สมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้กรอบประกาศกรอบเขตเมืองนะครับตอนนั้นเขตเมืองก็จะอยู่แค่ สามเสนอะไรพวกนี้ตอนนั้นอะโรงเลื่อยต่างๆแล้วก็โรงโรงงานต่างๆก็ยังอยู่ในเขตเมืองอยู่
ครับ
มันก็ทำให้มันเกิดกิจกรรมซึ่งมันเป็นมลพิษ หรือเสียงดังหรืออะไรต่างๆโรงเลื่อยก็เลยย้ายออกมา
ครับ
โรงงานก็จะย้ายออกมาตามโรงเลื่อยจะย้ายออกมาตั้งแต่สามเสนไป
ครับ
จนมาถึงเกือบจนถึงมาถึงเกียรติกายบางโพ นะครับเราไปถึงเมืองนนท์
ครับ
ตอนปี สี่สิบ สมัย ต้มยำกุ้งนะเราคงจำได้ เศรษฐกิจไม่ดี ทางกทมนะครับก็มีนโยบายว่าจะทำไงว่าเขตแต่ละเขตเนี่ยจะส่งเสริมกิจกรรม ให้มีกิจกรรมในเขตที่จะทำให้พัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
ก็เลยเกิด คิดขึ้นมาว่า ปีหนึ่งอาจจะมีมีครั้งหนึ่งที่จะทำเป็นงานประจำปีก็เรียกว่างานถนนสายไม้
อ๋อ
ครับถนนสายไม้
ก็เป็นการรวมกันของย่านธุรกิจการค้าไม้ตรงนี้เลย
ใช่เพราะว่าก็รวมกันในทั้งซอยทั้งซอยนี้ก็มีมีสมาชิก ที่เป็นร้านค้าอยู่ประมาณสองร้อยกว่าร้านค้าคนที่จะมาซื้องานเกี่ยวกับไม้เนี่ยเข้ามาในซอยนี้ คือจบครบในที่เดียวไม่ต้องไปที่อื่นได้ครบหมดทุกอย่าง อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โห มีร้านฮาร์ดแวร์แบบนี้ผมว่าทำให้ถนนสายนี้แบบครบวงจรมากขึ้นครับผมร้านนี้คือร้านอะไรครับ
บริษัทยูแฟมเดคอเรชั่นค่ะ
ครับ
นะฮะดิฉันก็ชวีปันกิติเจริญเลิศเป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ
อ๋อเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวิสาหกิจชุมชนประชานฤมิตค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมซื้อประตูบานหนึ่งจากที่ร้านของเฮียอย่างนี้ผมอยากได้ลูกบิดเนี่ยสามารถแนะนำผมได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะนะฮะมีทั้งแบบก้านโยกแบบหมุนแบบใหม่เราครบวงจรค่ะ
ครับ ให้คำแนะนำด้วย
ได้เลยค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็มีนักศึกษาที่เรียนทางด้านสถาปัตย์หรือว่ามัณฑนากรเนี่ย
ครับ ครับ
มาดูงานอยู่บ่อยๆนะฮะ
อ๋อ
เรายินดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนเลยครับชื่อร้านอะไรครับพี่
ครับ ผมชื่อบุญเสริมนะครับ จากร้านโซเมทเฟอร์นิเจอร์ครับผม
ครับผมและส่วนมากลูกค้ารู้จักเราจากไหนครับพี่
จริงๆ หลักๆเนี่ยก็คือคนที่เดินมาในซอยเนี้ย ซึ่งคนที่เดินในซอยประชานฤมิตรส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้รับเหมา interior สถาปนิกเป็นหลัก แล้วก็จะมี user อย่างลูกค้าที่ตกแต่งบ้าน
ครับ
ที่มาเดินซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ในซอยนี้ฮะแล้วเขาเห็นร้านเราน่าสนใจเขาก็แวะมาเยี่ยมเยียน แล้วบางทีก็มาตัดสินใจสั่งซื้อไปใช้งานนะครับผม
ก็คือแบบเดินมาปุ๊บสะดุดตาสนใจก็เลยเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อไป
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็อยู่ในกลุ่มของพี่น้องด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับเป็นสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนประชานฤมิตด้วยครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมโหผมเห็นว่ากลุ่มของพี่น้องเนี่ยคือจะบอกว่ามีทั้งฮาร์ดแวร์มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอันนี้หลากหลายมากเลยนะครับพี่
ครับเราจำเป็นจะต้องมีทั้งหมดเพราะว่ามันช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องนี้อยู่ครับ
ครับ
เราอยู่ที่นี่เราครบจบที่นี่ที่เดียวสามารถมาที่นี่เนี่ยสามารถได้ทุกอย่าง
แล้วอย่างในอนาคตเนี่ยครับพี่น้องครับจะทำให้คนรู้จักกับย่านธุรกิจถนนสายค้าไม้ของเรายังไงบ้างครับ
ก็ หลายส่วนนะครับที่มาช่วยกันส่งเสริมณเวลานี้นะครับอย่างเช่นเรารวมกันแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะพัฒนาในเรื่องฝีมือนะช่างฝีมือให้ได้มาตรฐานให้ได้คุณภาพ
ครับ
กล่าว ร่วมกับทางพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับทำคอร์สอบรมให้ช่างเนี่ยได้มีคุณภาพมากขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ครับ
นะครับอาจจะต่อยอดไปถึงเขาออกแบบดีไซน์ได้ดีขึ้นและเป็นที่ยอมรับเราพยายาม merge ร่วมกัน
ครับ
ให้มาพัฒนา หลังสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้มันเกิดประโยชน์นะครับในชุมชนแล้วทำให้ ถนนสายไม้เนี่ยเป็นถนนสายไม้ทั้งปัจจุบันและอนาคตของคนรุ่นใหม่ทั่วๆไปด้วย
ครับ อ๋อ
ครับ
ใครที่อยากได้เกี่ยวกับ product ของไม้ก็มาที่ถนนสายนี้ครบวงจรเลยทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของกลุ่มของเราก็มีการกระจายรายได้ให้กับกลุ่มอีกด้วย
ใช่ครับ
ผมว่าถนนสายไม้เส้นนี้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการร่วมมือกันสร้างความเข้มแข็งทางการค้าด้วยการเปลี่ยนการแข่งขันเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันครับข้อสำคัญนะครับก็คือการร่วมกันพัฒนาโดยมองประโยชน์ของลูกค้าเป็นสำคัญ วันนี้เราใช้พลังงานในการเที่ยวอย่างหนักหน่วงมากงั้นช่วงหน้าเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันแบบจัดเต็มดีกว่าครับ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย พี อาร์ เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย พี อาร์ เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือ Facebook Fanpage Design Trip
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าผมได้ยินชื่อเสียงของร้านนี้มานานมากแล้ว วันนี้เพิ่งจะได้มีโอกาสมาเยือนเลยต้องขอเคล็ดลับการทำธุรกิจจากเจ้าของร้านหน่อยแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับคุณแมม
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านวิเศษไก่ย่างภัตตาคาร
ค่ะ
โอ้โหแต่ละเมนูน่าทานมากเลยครับคุณแหม่มครับร้านของเราเปิดมานานหรือยังครับ
เมษายนนี้ก็ หกสิบแปด ปี
ครับ
นะคะ เราเป็น เหลาแห่งแรกของเขตบางซื่อที่
มีสาขาอื่นด้วยไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ มีที่ที่เดียวค่ะ
มีสาขานี้ที่เดียวและถ้าพูดถึงในเรื่องของเมนูที่ขึ้นชื่อที่เวลาคนมาถึงต้องสั่งบ่อยๆมีเมนูอะไรบ้างครับ
ให้เดา
ต้องเป็นไก่ย่างแน่เลยเพราะว่าชื่อของเรา
วิเศษไก่ย่างใช่ค่ะ
นั่นแน่ครับผม
คืออาหารของเราที่เนี่ยจะเป็นลักษณะทั้งไทยแล้วก็จีน จีนสไตล์ไหหลำแล้วก็กุ๊กช็อป
ครับ และถ้าพูดถึงในเรื่องของไก่ย่างของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
โดยพื้นฐานเลยก็จะมีสามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยใช่ไหมคะ
ครับ
มันอยู่ที่การหมักอะค่ะ
ครับ
หมักด้วยซีอิ๊วแล้วแต่จะปรุงแต่งรสชาติกันไปนะคะ จุดเด่นของเราอีกอันหนึ่งก็คือไก่ย่างของเราย่างด้วยเตาถ่าน
ครับ
ก็จะมีหอมควัน
อืม
นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษซึ่งมีมา ตั้งแต่แรกแรกเริ่มเลยที่ที่คุณแม่มาทำนะคะเป็นสูตรเดียวกับของทางภัตตาคารจันเพญ
ครับ เรื่องนี้มีเคล็ดลับในการทำธุรกิจไหมครับให้เราประสบความสำเร็จแบบนี้ครับ
เราก็ต้อง ซื่อสัตย์กับลูกค้าทำอาหารนี่ก็คือต้องใช้วัตถุดิบที่ดี นะคะ แล้วก็มีการฟังคอมเมนต์จากลูกค้า คือลูกค้าจะเป็นคนที่ คิว ซี อาหารได้ดีที่สุด
ครับ
เขาก็ทานประจำ การให้ความเห็นของลูกค้าหรือทุกคอมเมนต์เนี่ยมีค่า ต่อธุรกิจมากจานไหนมีปัญหาตีคืนได้ทันทีเลยนะคะ
อ๋อว่ารู้รู้สึกว่ารสชาติแปลกไปไม่เหมือนเดิมที่เคยมาทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องทำใหม่ ใช่เพราะว่าของเราปรุงจานต่อจานเราไม่ใช่อาหารที่ ทำจากกระป๋องหรือว่าไมโครเวฟอะไรอย่างนี้นะคะ
ถ้ามีคนที่แบบอยากจะลองมาชิมอาหารของทางร้านนะครับอยากให้พี่แหม่มเชิญชวน
ที่นี่มีอาหารที่หลากหลายมากนะคะทานตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาจนถึง
ครับ
ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยในในวันเสาร์อาทิตย์จะเห็นว่ามาเป็นโต๊ะใหญ่เป็นครอบครัวเราได้ มาตรฐานชาพลัสนะคะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการดูแล ตั้งแต่ตัว พนักงานผู้ปรุงอาหารแล้วก็บริการสำหรับลูกค้าคือเราต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิมีการให้เจลแอลกอฮอล์
อืม
แล้วก็มีการพ่นฆ่าเชื้อมีการเปลี่ยนโซน
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนอกจากจะมาที่นี่แล้วทานอาหารที่อร่อยแล้วมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วมีการตรวจวัดอุณหภูมิของพนักงานมีการตรวจ เอ ที เค ตามมาตรฐานของชาพลัส
ครับ ครับผมแล้วต้องขอขอบคุณวันนี้ขอบคุณพี่แหม่มมากๆเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเราจะมีการจัดทริปพิเศษให้กับแฟนตัวยงของเราว่าแต่จะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับ แต่วันนี้เวลาในรายการของเราหมดลงแล้วผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ